บางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำอะไรที่ดูใหญ่ดูเยอะดูมากเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ทุนมากก็ได้ เพราะว่าละครเวทีมันไม่ใช่แค่ละครเวทีมันเป็นอะไรที่ทำให้เกิดอย่างอื่นขึ้นได้อีกเยอะมาก ถ้ายากก็ทำให้มันง่ายก่อนเนาะ จริงๆแล้วเป็นคนชอบทำละครเวทีอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำเรื่องที่แบบว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาหรืออะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอเป็นเรื่องนี้เมื่อฟังผู้กำกับฟังอะไรเรียบร้อยก็คิดว่าเอ๊ะมันก็น่าสนใจว่าที่จะทำยังไงให้เรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาดูแล้วสนุกดูแล้วมีสาระ เคยทำมาก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วตอนนั้นก็ทำเกี่ยวกับเรื่องอินเดียเรื่องเกี่ยวกับในยุคสมัยเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าพออันนี้มันคนละมุมมองคนละเรื่องกันถามว่าตื่นเต้นและสนุกไหมก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่ว่าเพราะจริงๆคือเป็นคนชอบดูซีรีส์ดูหนังอินเดียอันนี้ก็ชอบอยู่แล้วส่วนตัวแต่ว่าเมื่อมีการคุยและผู้กำกับก็เป็นคนที่ให้โอกาสเปิดเอาอยากทำอะไรก็บอกว่าทำไปเถอะแต่ว่าจริงๆก็คือจะมีรูปสรุปส่งมาให้ตลอดว่าโอเคฟุ้งไปได้แต่ว่าประมาณนี้นะแบบนี้ก็จริงๆแล้วทำงานก็สนุกดีครับ ปูนนิ่มก็ไม่ค่อยมีอะไรยากง่ายเท่าไหร่คือเพราะว่าถ้ายากก็ทำให้มันง่ายก่อนเนาะทุกอย่างก็เลยไม่ยากไม่จะบอกว่ามันยากไหมจริงๆถ้าบอกว่ายากก็ยากตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อเราปูนนี้แล้วเนี่ยเราอยู่มาอะไรที่ยากทำให้มันง่ายจริงๆก็ทำการบ้านเยอะๆถอดหาข้อมูลใช่ไหมว่าเช่นถ้าจะทำเมคอัพทำผมก็มันมีคนที่เขาทำเป็นตัวอย่างเป็น reference ที่ดีอยู่แล้วเยอะแยะเราโชคดีเราทำยุคนี้ search แป๊บเดียวก็มีข้อมูลดีๆมาให้เต็มแล้วเนาะแล้วก็เตรียมตัวดีๆเซตทีมดีๆทีมที่เข้าใจว่างานคืออะไรงานมันจะไปถึงไหนอะไรแบบนี้ก็ทำให้ทำงานง่าย อยากให้เป็นคนรุ่นใหม่มาร่วมเยอะๆเพราะว่าจริงๆแล้วคือคนรุ่นเก่าเป็นฐานได้เนาะแต่ว่ามันจะอยู่ต่อไปได้ก็คือต้องเอาเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาทำแล้วก็มันก็เป็นความรู้แหละก็คือถ้าใครที่สนใจเพราะว่าละครเวทีมันไม่ใช่แค่ละครเวทีมันเป็นอะไรที่ทำให้เกิดอย่างอื่นขึ้นได้อีกเยอะมากสิ่งที่เห็นก็คือคนรุ่นเก่าจะมาเป็นฟอร์มให้แล้วก็เชิญคนรุ่นใหม่มาร่วมแล้วก็มันน่าจะไปต่อด้วยคนรุ่นใหม่นี่แหละมันเป็นอะไรที่ดูง่ายหมายความว่าด้วยหน้าที่ด้วยตำแหน่งของเราอ่ะมันเป็นเมคอัพน่ะมันคือมันต้องพร้อมที่จะปรับตามผู้กำกับสิ่งที่เราทำกันอยู่นะฮะคืออยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วคือบางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำอะไรที่ดูใหญ่ดูเยอะดูมากเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ทุนมากก็ได้หมายว่าในงบเท่านี้แต่เราสามารถทำงานให้ดูใหญ่ทำยังไงต้องมาดูเรื่องนี้